มงคลสูงสุด 38 ประการนะครับ ฟังเทศน์แล้วจิตใจของท่านผ่องใส เพราะการฟังธรรมนี่คืออานิสงส์ข้อหนึ่งจากการฟังพระธรรมเทศนานะครับ พระคุณเจ้าจะนำคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับ มาสาธยายเรื่องใดเรื่องหนึ่งให้ท่านได้ฟังนะครับเพื่อ เสริมสติปัญญาของท่าน นะครับท่านก็จะได้ สติปัญญาจากการฟังพระธรรมเทศนานะครับนำคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปปฏิบัติ ในตัวท่านนะครับก็ขอเชิญนะครับ มาฟังเทศน์ร่วมกันนะครับ มาฟังพระธรรมเทศนาบูชาการเทศน์นะครับท่านใดที่จะร่วมบูชาการเทศน์ เชิญท่านมาบูชาการเทศน์ได้นะครับจะมีพานโตลุ่ม